มาค่ะ อี พี สอง นี้นะคะ เราก็จะเป็นการนวดครีมนวดม่วงแล้วนะคะ ก็ที่ใส่ไปนะคะ ก็คือจะมีครีมนวดม่วง ครีมนวดเทานะคะ เบเยอร์ น้ำตบอบเด้งนะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์เชื่อมแกนของทรีทเมนต์เชื่อมแกนนกแก้วนะคะ ของโกเซนนั่นเองนะคะ คราวนี้เราก็จะผสมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ บิดผมให้หมาดนิดนึงนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ทำการป้ายไปที่เส้นผมได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าต้องใส่ถุงมือด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวสีมันจะไปติดในเล็บนะคะ ตามซอกเล็บ แล้วก็มือเราก็จะม่วงได้นะคะ แล้วก็พยายามอย่าป้ายโดนหนังศีรษะหรือโดนหน้าผากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะติดได้นะคะ ติดแต่มันก็ไม่ติดถาวรหรอก เดี๋ยวเราอาบน้ำไปแต่มันก็หลุด แต่มันจะไม่สวยไง เดี๋ยวหน้าผากจะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะใส่แล้วก็จะนวดให้ทั่วๆนะคะ อย่าลืมท้ายทอยนะคะ ยกหัวเยอะๆ แล้วก็นวดที่ท้ายทอยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสีด้านหลังเนี่ย มันจะไม่เสมอกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ การสระด้วยแชมพูม่วงหรือครีมนวดม่วงเนี่ย ทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็พอไม่ต้องทำทุกครั้งนะคะ เป็นการล็อกสีผม เป็นการเติมเม็ดสีผมนะคะ ทำให้ผมเราดูละมุนขึ้นนะคะ สำหรับพื้นผมที่สว่างเท่านั้น หรือพื้นผมที่เคยสว่างนะคะ แต่ถ้าผมเราไม่ได้สว่างไม่ต้องไปใช้มันจ้า มันก็คือไม่ค่อยได้ผลหรอก มันได้แค่แบบละมุนละมุนแค่นิดเดียวนะคะ มันจะเปลืองซะมากกว่านะคะ คราวนี้เราก็จะมาถูๆขยี้ขยี้นะคะ แล้วก็นวดๆนะคะ ให้เม็ดสีของเราเนี่ยมันซึมเข้าไป มันแทรกเข้าไปในเกล็ดผมของเรานะคะ ให้มันมีความละมุนล็อกสีผม นั่นแหละ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ห้าถึงสิบ นาที อย่าใจร้อนนะ อ่า ถ้าใครใจร้อนหรือขี้เกียจนวดนะคะ ก็นวดทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งระยะเวลาให้ได้ สิบ นาทีแค่นั้นก็ได้ค่ะ นี่ เราก็จะนวดๆๆๆขยี้นะคะ แล้วก็พยายามเช็คสีว่า เอ๊ะ ได้หรือยัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือผู้ชายส่วนมากอะจะชอบแค่สระผมอย่างเดียวเนาะ ไม่ค่อยชอบนวดผมเนาะ แล้วก็จะสระบางคนเนี่ยก็สระแค่ครั้งเดียวหรือแค่สองครั้งแล้วก็จบแหละ อย่างแฟนนุชเนี่ยก็คือจะไม่นวดผมเลย จะสระผมอย่างเดียวนะคะ ผมก็คือจะมีความแห้งนะคะ สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ทำสีผมแล้วนะคะ กรุณาสระแล้วก็นวดผมด้วยนะคะ เพราะว่าการนวดเนี่ยมันทำให้ผมเรานิ่มขึ้น และทำให้ผมเราไม่แห้งนะคะ จำเป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นนะคะ การนวดผมเนี่ย ถ้าผมเราทำสีแล้วต้องนวดผมทุกครั้งที่เราสระผมนะคะ มันจะทำสี มันจะทำให้สีผมเราทนขึ้นไม่เฟดนะคะ แล้วก็ผมเราจะไม่แห้งด้วยค่ะ เนี่ย พอระยะเวลาเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมานวดๆนวดๆนะคะ แล้วก็เช็คสีอีกทีหนึ่งนะคะว่า เออ โอเคหรือยัง ได้หรือยังนะคะ ถ้าใครไม่อยากให้มันติดม่วงมากก็ใส่ม่วงน้อยนะคะ แล้วก็ใส่เทาเยอะหน่อยนะคะ อันนี้นุชก็จะพยายามบอกละเอียดที่สุดแล้วเท่าที่จะละเอียดได้นะคะ คือสามารถทำตามได้นะ แล้วคือมันก็คือโอเคค่ะ ผลลัพธ์ก็คือออกมาในทางที่พอใจนะ เออ นุชก็จะพยายามสระยาสระม่วงให้กับแฟนเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเป็นการถนอมสีผมนะคะ ที่จริงวันนี้อยากจะทำสีผมให้กับแฟน แต่คราวนี้แฟนง่วง ก็เลยทำเป็นโทนเนอร์เอา ก็เลยบอกแฟนว่า เฮ้ย แต่เดือนหน้าเราต้องทำสีนะ เราต้องนั่งนะ นั่งแล้วทำสีลงสีกันนะแบบปกตินะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าผมขาวเนี่ยมันเริ่มเห็นชัดแล้ว มันเริ่มยาวมานะคะ เราจะมาทำโทนเนอร์พวกนี้บ่อยๆอ่ะ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่มันจะไม่ได้ไปกบผมขาวของเราไง เออ ผมขาวเราจะไม่ติดสีไง อันนี้เราแค่ทำเพื่อจะ drop เม็ดสีที่มันสว่างเฉยๆ ให้มันดูละมุนขึ้น ดูหม่นขึ้นแค่นั้นค่ะ จบแล้วนะคะ เราก็จะบิดผมให้หมาด แล้วก็จะนวดนิดนึง
เข็ดลูก เข็ดอยู่ ก็ไปเซเว่นแหละทีหลัง มาเลย
อันนี้ก็คือสีผมที่เวลาอยู่กับที่แจ้งนะคะ ก็คือจะประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีความละมุนขึ้นนิดนึง มันจะไม่ได้สว่างจ๋าแล้วนะคะ อันนี้ในที่ทึบนะคะ มันก็จะประมาณนี้ มันจะไม่ได้สว่างโดดนะคะ จบแล้วนะคะกับการทำสีให้กับแฟนค่ะ